ก็แตกกิ่งให้หรอก เราต้องใช้วิธีเอาถุงครอบอย่างที่ผมทำให้ดูนะเอาถุงครอบ เราถึงจะได้
ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม คิดถึงครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปตัดแต่งชวนชมตัดกิ่งชมเพื่อให้แตกกิ่งแตกฟอร์มนะแตกกิ่งแตกฟอร์มนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำครับผม ครับผมก็สวัสดีครับผม อันนี้เป็นงานที่เตรียมไว้ที่จะถ่ายให้ดูคืนนี้นะครับผม แล้วก็ต้นนี้จะเป็นต้นที่จะมาตัดแต่งให้แตกกิ่งให้แตกกิ่งนะแตกกิ่งเหมือนกับไม้เหล่านี้กันครับผม เดี๋ยวคอยดูแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวมาดูต้นนี้บ้างต้นนี้ยังไม่ตัดนะคือตัดครั้งหนึ่งนะที่ไม่ใช่ไม่ตัดนะ ตัดแล้วก็ทำไม่ถูกวิธีนะเห็นไหมไม่ค่อยได้ตามฟอร์มที่เราต้องการนะ อันนี้จะเป็นกระหนกนะอันนี้เป็นลายกระหนก ตัวนี้ก็จะเดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้นะดอกจะบานนะพรุ่งนี้แล้วก็ดูว่ากระหนกจะเป็นแบบไหนได้จะสวยไหมนะครับผมอันนี้คือกระหนกนะ อันนี้เป็นไม้ที่ตัดแล้วก็ แน่มันไม่ได้ทำตามขั้นตอนนะที่ถูกต้อง เดี๋ยวก่อนอย่ามาทำนะ มาดูปีถามเข้ามาว่าทำใบด่างไหมอันนี้เพิ่งทำเองนะ อันนี้ผมเพิ่งทำมีแค่นี้เองนะ มีแค่6ต้นนะครับผม ก็กำลังทำอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ แบบตัวหนึ่งแหละแบบตัวหนึ่งนั่นแหละเนาะ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะกำลังทำเองนะกำลังทำเอง ตัวนี้ ที่เขาเรียกว่าด่างหินอ่อนจะใช่ไหมไม่รู้นะ อันนี้ผมกำลังทำนะกำลังจะทำใบด่าง ก็แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้จะสวยนะ ตัวนี้ผมว่าตัวนี้สวยนะ ก็ด่างก็สวย อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าตัวนี้จะสวยนะผมชอบตัวนี้มาก ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวยัง อย่าพึ่งนะ <laughs> เพราะว่ามีแค่6ต้น อันนี้เดี๋ยวจะทำใบด่างนะ ต่อไปจะทำใบด่างด้วย แล้วก็ไม้ที่ทำนะ เดี๋ยว ผมจะวางกล้องก่อนนะต้องทำให้ดูต้นนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผม เห็นไหมน่าเห็นนะครับผม ค่ะโอ้โทรศัพท์มันเริ่มจะไปแล้วนะ <laughs> โอเค มาทำงานกันครับผม อันนี้ชวนชม เดี๋ยวอยู่ไกลไปไหม ว่าพอดีจะได้องศาพอดี นะ อันนี้คือไม้ที่เสียบแล้ว เห็นไหมรอยเสียบตรงนี้นะครับผมรอยเสียบตรงนี้เป็นไม้ที่เสียบแล้ว อันนี้เราต้องการให้มี มันจะแตกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมไม่สวยไม่สวย เราต้องการให้มีกิ่งที่แตกเป็นพุ่มอย่างไม้เราดีนะด้านหลังแล้วค่อยดูกัน ทำแบบไหนวิธีการตัดนะครับผม ให้เราดูนะ อันนี้คือมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อ
ที่ตรงนี้ที่เสียบแล้วใช่ไหมอันนี้กิ่งเสียบจะมาขึ้นมาแบบนี้ แล้วช่วงนี้จะเป็นตานะจะเป็นตาดวงเล็กๆนะดวงห่างเราอย่าเอานะครับผม เรามาตัดช่วงตรงข้างบนเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาหน่อย ตรงนี้มันจะมีตาที่โตขึ้น ตาจีตีนะครับผมตาจีตีตาโตเหมือนกับตาน้อยหนานะเหมือนกับลูกน้อยหนากำลังจะสุกกันแหละ หรือว่ายีบ้านผมจะเรียกว่าบักเสียบ <laughs> บักเสียบกำลังจะสุกจะมีตาห่างๆอย่างนั้นนะเอาช่วงตรงนี้ มันจะดูไม่ชัดเนาะมันถ่ายยากจัง โอเคเราตัดช่วงนี้นะช่วงข้างบนเนี่ยจะห่างเยอะอยู่นะ ห่างมาโอ้กี่นิ้วเนี่ย4 นิ้ว5 นิ้วได้5 นิ้วได้นะแต่ช่วงนี้จะแตกกิ่งได้ดีมากตัดชึบ ตัด ถ้าเราตัดถ้าหน้าแผลยิ่งตรงก็ยิ่งดีนะเราก็จะได้กิ่งที่เยอะขึ้น ก็อันนี้ผมจะตัดในองศาประมาณ30 องศานะ ประมาณนี้แหละ พอเราตัดเสร็จแบบนี้ปุ๊บ ก็ใช้หนังถุงพลาสติกนะทำเหมือนกับวิธีที่เราเสียบชวนชมเลย ทำเหมือนกันเลย เราทำอย่างนี้เราก็เอามาห่อนะแล้วก็เอาเนี่ย ให้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้แล้วให้น้ำได้ไหม ให้น้ำได้ไหมคือนะ ให้น้ำได้ไหมลดได้ตามปกตินะครับผมคุณพี่นะคุณน้าด้วยคุณพ่อด้วยอันนี้คือเสร็จพิธีกระทำมาวางไว้อย่างนี้ อันนี้คือทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วทำมาให้ดูนะอันนี้ จริงๆต้องรอกดนี้ก่อนนะอันนี้มันใจร้อนไปเนาะมาทำให้ดูก็แกะออก เพิ่มเห็นไหมก็เริ่มมีกิ่งแตกมาอันนี้จะแตกกิ่งได้ดีนะได้ดีอันนี้จริงๆเราต้องเอาไว้อีกก่อนเพราะว่าไม้ที่แก่อายุมากอันนี้คือไม้ที่ไม่มีการบำรุงเราไม่ได้บำรุงรักษาแล้วก็ไม้ที่แก่ ไม้ที่มีกิ่งเหล่านี้คือไม้ที่กิ่งอายุมากกันแหละนะที่แก่เท่านั่นเด้อ เราต้องทำแบบนี้ต้องครอบเพราะเราไม่ครอบจะไม่แตกกิ่งให้และจะแตกได้น้อยมากทำแบบนี้นะ อันนี้ก็ แตกมาเยอะแล้วนะเนี่ยเห็นไหมโอเคเดี๋ยวคุมไว้อีกก่อน นะคุมไว้อีกก่อน รออีกพักนึงพยายามอย่าให้ยอดหักนะยอดแตกใหม่อย่าหัก ก็ ให้แตกมาอีกก่อนนะถ้าเราไม่คุมจะไม่ค่อยแตกให้เราต้องทำแบบนี้นะครับผมเลือกทำวิธีนี้ ปึ๊บมาโอเคเอาไว้เหมือนเดิมพยายามอย่าให้กิ่งหัก อันนี้นะขั้นตอนทำเดียวกันอันนี้ก็ไม้ที่เสียบติดนะ อันนี้เราแกะให้ดูนะ จริงๆแกะได้ไหมก็น่าจะได้นะเพราะว่า จริงๆยังไม่เท่าไหร่นะยังกิ่งยังออกมาไม่หมดยังไม่เยอะ เดี๋ยวแกะให้ดูก็แล้วกัน อันนี้คือมาเทียบให้ดูว่า วิธีทำเดียวกันนะอันนี้คือมาที่เรา แกะล่ะ ไหนล่ะกล้องมงกล้องอยู่ตรงไหนเด้อ ได้ไงเห็นไหมเห็นไหมจะมีตุ่มอย่างนั้นนะผมจะใช้3 ตา1 ตาตรงนี้แล้วก็2 ตาอยู่ตรงนี้เห็นไหมด้านล่างแล้วก็ตาที่3อยู่ด้านบน ด้านบนไหนเนาะโอ้ยทรมานในการถ่ายจังเลยเด้อเนี่ยเนาะอย่าถ่ายเลยมันยากไป อันนี้เราจะได้3ผมใช้3 ตานะครับ อย่างนี้คือไม้เสียบ3 ตา ใช้3 ตา ดูตาดูยังไงเราก็ดูอย่าไปดูยายก็แล้วกัน
พูดไม่ถูกหรอก อันนี้คือสามตานะแบบนี้ เนี่ยวิธีการเสียบไม้ใหม่ ก็ดูตาแหละก็จะมีข้อตาข้อตาคือตรงใบแหละนะตรงกิ่งใบร่วงไปจะเป็นตาตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าตานะดูน้อยหนาที่บ้าน <laughs> อย่างนั้นแหละ หากต้องการเนี่ยเราแค่มาทำแนะนำนะวิธีการทำเนี่ย อันนี้คือการเก็บกิ่งเพิ่มเก็บกิ่งเพิ่มอันนี้ผมเสียบตรงนี้นะเห็นไหมเสียบตรงนี้ตรงปุดๆด้วยแหละแล้วก็มาเสียบเพิ่มตรงนี้กิ่งหนึ่งเห็นไหมตรงนี้นี่ เห็นไหมรอยเสียบจะเพิ่มมากิ่งหนึ่งตรงนี้ แล้วก็อันนี้กิ่งตัวเดิมนะแล้วก็มีกิ่งตัวเดิมตัวนี้ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งตรงนี้นี่ เนี่ยจะมาเสียบเพิ่มอีกตรงนี้นี่เอามุมก็หายอีกแล้วเนี่ย มันดูไม่ชัดหรอกนะก็จะได้ต้นนี้มาสามสีนะกับกิ่งตัวเดิมแล้วก็ตัวนี้กิ่งนี้เห็นไหมอาจจะเป็นงานดีได้ เดี๋ยวถอดกล้องดีกว่า <laughs> โอเคถอดกล้องนะ โอเคถอดกล้องแล้วมาแนะนำกัน มีลายที่หน่วยงานเข้ามาพอดี อันนี้เห็นไหม มีอยู่สามตาเห็นไหมชัดเจนนะแบบนี้เนาะเห็นไหมสามตาแตกตุ่มขึ้นมานั่นแหละเราถอดได้ อย่างนี้ที่ผมครอบไปไหมนี่อย่างนี้ชัดกว่าใช่ไหมดูง่ายกว่า อันนี้ที่แกะเมื่อกี้นะที่แกะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมก็เริ่มมีขึ้นมาเพราะอายุตอเหล่านี้ ไม่ได้รดน้ำเอาแล้วก็จะดูแห้งแล้วก็ดู ไม่ค่อยแตกกิ่งเราต้องทำวิธีนี้เราต้องทำวิธีนี้ เห็นไหมเนี่ยคือ ตอฮอลแลนด์อันนี้คือตอฮอลแลนด์ อันนี้ผมยกรากขึ้นด้วยเดี๋ยวจะมีวิธีทำรากให้ดูด้วย ยกรากให้ดู อันนี้แบบเรายกรากด้วย ตอนทำยกรากด้วย อันนี้ผมตัดแล้วยกรากไปพร้อมกัน ก็จะได้มาสวยแบบนี้เลย อันนี้อายุมากแล้วก็ไม่ค่อยแตกกิ่งเห็นไหม พอเอาถุงมาครอบมันจะแตกกิ่งได้เยอะมาก เราค่อยไปตัดทิ้งเอากิ่งที่เราไม่ชอบใจนะ ถ้าเราเอาไว้เยอะไปมันจะไม่โตให้ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมออกมางามเลยเห็นไหมสวย แล้วก็เราก็จะได้ช่อดอกมาด้วย อย่างนี้นะครับผมอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ ส่วนไม้ที่ถ้าไม้สมบูรณ์อย่างนี้โอเค เสียบปุ๊บ ได้กิ่งมาโอเค พอแล้วพอแล้วเราพอกิ่งเราครบ เราได้สามตาสามกิ่งครบเราก็เลี้ยงอย่างเดียวเห็นไหมเลี้ยงใบโต อันนี้ผมเสียบสองกิ่ง ตรงนี้เลี้ยงไปโต เห็นไหมก็งามนะงาม อยากรู้ไหมทำไมงามแบบนี้ได้เลยนะเอาไว้คลิปวันหลังจะมาพูดว่า ทำยังไงได้งามแบบนี้ อันนี้บอกตรงว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้พ่นยา แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับให้ไม้งามได้แบบนี้ เดี๋ยว แต่ก็ไม่ได้ทำทุกต้นนะ เพราะว่าจะทำแค่ต้นที่จะถ่ายงานนะ ไม่ได้ทำหมดนะ เพราะว่าทำหมดผมทำไม่ไหวหรอก ผมก็เวลาทำด้วย แล้วจะมาทำมาพูดคลิปต่อไป แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกด้วย ปลูกยังไงให้ไม้ได้สวย แล้วก็มีกิ่งที่มันสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ เรื่องทำดอกเอาไว้ทีหลัง เพราะตอนนี้ก็ไม่ทำเหมือนกัน ถ้าไม้ไม่มีดอกผมเองก็ อยู่อย่างเดิมนะ ต้องมีดอกก่อนถึงจะมีความน่าสนใจ แต่ว่าไม้เหล่านี้อย่าเพิ่งถามเข้ามากำลังทำนะกำลังทำ จริงๆผมต้องการดูดอกก่อนนะผมทำไว้ผมก็ยังไม่อยากทำต่ออันนี้กิ่งนี้ซ้ำเอาไปตัดเสียบต้นใหม่ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดต้นนี้ไปเสียบต้นใหม่ จริงๆอยากดูดอกก่อนนะว่าไม้เหล่านี้เนี่ยที่ทำขึ้นมาแล้วดอกมันจะได้ยังไงนะเพราะไม้ด่างเราไม่แน่ใจบางครั้งก็ได้ชั้นเดียวขึ้นมานะบางครั้งก็สองชั้น แต่ว่ามันกำหนดเองไม่ได้เหมือนกับไม้เหล่านี้ไม้เหล่านี้ผมกำหนดเองเพราะว่าผมรู้ว่าผมจะเอาอะไรมาทำ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเข้าไปพอมาแบบนี้เอ้าเราเสียบอะไรไว้ก็ไม่รู้เช่นกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ทำหลายตัวด้วย แต่ก่อนเป็นโอ้โห100 กว่าตัวตอนนี้เหลือมา60ตัวแล้วลดลงมาแล้วแต่ก็ยังจำไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไรอีหยังเป็นอีหยังเนี่ย ก็เดี๋ยวนะครับผมก็พรุ่งนี้นะผมนะครับผมจะเอาเพชรบรรณามาให้ดูนะเอาเพชรบรรณาที่สวยๆมาให้ดู จะเป็นไม้ของแท้ที่สุดยอดเอามาให้ดูนะจะคัดที่ดีที่สุดมาให้ดูสำหรับพรุ่งนี้งานเพชรบรรณาแล้วก็คลิปต่อไปก็จะทำเรื่องการปลูกการทำโน่นทำนี่นะทำออกดอกทำอะไรนะแต่เรื่องออกดอกก็ยังไม่ได้ทำเท่าไหร่หรอกจริงๆผมไม่ใช้เลยไอ้พวก นะสารกระตุ้นผมจะมีอีกวิธีนึงในการทำให้ออกดอกนะเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็อีกแบบตัวหนึ่งจะ สิ่งที่เราหาใช้ได้ในครัวเรือนเอามาทำให้ออกดอกก็ได้เช่นกัน ทำไมผมบิดกล้องไปมาล่ะเนี่ยฮะ โอเคก็ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณที่สุดขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบพระคุณที่ให้กำลังใจผมนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่แล้วก็น้องๆด้วยแล้วก็ขอบพระคุณพระคุณเจ้ามากๆนะครับผมที่เข้ามานะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังใจผม โอ้ยจะเขินอายนะบ่ได้มาบอกหลายมือนะครับผมไม่ได้มาคุยหลายวันนะก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ยังไม่ชัดเจนนะก็ขอบคุณที่สุดขอบคุณ ทุกท่าน คลิปนี้ก็มาแนะนำการตัดแต่งกิ่งนะครับผมลองไปทำที่บ้านนะครับผมหากเพื่อนชนเรา ที่มีกิ่งที่อายุมากๆแล้วดู แข็งกระด้านนั่นแหละเราตัดแล้วไม่ค่อยแตกกิ่งให้หรอก เราต้องใช้วิธีเอาถุงครอบอย่างที่ผมทำให้ดูนะเอาถุงครอบเราถึงจะได้กิ่งออกมาสมบูรณ์ได้แบบนี้แล้วก็สวยงามแบบนี้เราก็ค่อยมาดูแลอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมต้องทำวิธีนี้นะครับผมเพื่อมีบางท่านถามมาว่าเราตัดแล้วนะไม่ค่อยแตกกิ่งให้นะไม่แตกกิ่งให้แล้วก็กิ่งไม่สมบูรณ์ไม่สวย จะต้องทำแบบที่ผมแนะนำนะกิ่งเห็นไหมเรานี้ทำหมดนะที่เห็นแบบนี้ทำหมดตัดหมดนะเนี่ย นะตัดหมดเราต้องการให้ไม้เรามีคุณภาพมีความสวยมีความไม่สวยเราต้องทำแบบนี้หรือเราต้องการจะเพิ่มเข้าไป เราเวลาเราตัดเนี่ยเราก็มาเสียบแบบนี้เนี่ยเอากิ่งก็เพิ่มมาเห็นไหมตรงนี้ไหมเห็นไหมนะเพิ่มมาได้กิ่งหนึ่งตรงนี้กิ่งมันหนอนกินนะตรงนี้เราเด็ดทิ้งไปก็เหลือตรงนี้กิ่งหนึ่งไหมเราก็ได้เด็ดดอกตรงนี้แหละคือ ไปเป็นนิ้วมือผมมันทุเรศใจ <laughs> เห็นไหมเราก็ได้กิ่งนี้เป็นอีกดอกหนึ่งแล้วนี่กิ่งที่ตอเดิมเสียบแล้วก็จะได้ของตัวเดิมด้วย แล้วก็ส่วนเจ้าเนี่ยไหนล่ะ หามุมเนี่ยเห็นไหมที่เสียบไว้เห็นไหมน่ะเราก็ได้มาอีกเห็นไหมเราก็ได้เพิ่มมาอีกหรือเราจะเลือกใช้วิธีนี้ก็ได้เวลาเราตัดเราเอากิ่งที่มีที่บ้านมาเพิ่มเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมหากเราต้องการสีสันเพิ่ม โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับพี่ปนาครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ